นานมาแล้วเขาให้คำขวัญกัน มันก็ดังมาถึงวัดว่า งานคือเงิน เงินคืองาน บันดาลสุข งานคือเงิน เงินคืองาน บันดาลสุข หลวงพ่อก็มาเทศให้โยมฟัง ที่เราพากันทำสมาธินี่ เราฝึกพลังจิต พลังจิตนี่ หลวงพ่อเปรียบเหมือนดั่งกับเงิน มันเป็นแก้วสารพัดนึก ทีนี้ถ้าหากว่าเงินนี่ใช้ไม่ถูกทาง มันหากพาเราไปลงนรก พาเราไปเกิดเป็นเปรต เพราะว่าก่อนจะตายก็ห่วง ไอ้จิตเป็นห่วงเนี่ย มันอันตราย โอ้ ใครจะดูแล โอ้ จะไม่ได้ใช้ โอ้ เสียดายแย่ โอ้ จะตายแล้ว แน่นอน ไปเกิดเป็นเปรตแน่นอน มันบันดาลทุกข์แล้ว เงินคืองาน งานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุข แต่ก็ถูกด้วยว่า ถ้าเราเอาคำนี้มาพูดว่า เงินนี่เปรียบเหมือนกันกับพลังจิต ทีนี้พลังจิตนี่ต้องฝึกด้วยตนเอง คนอื่นจะมาฝึกให้เราไม่ได้ เหมือนกับการรับประทานอาหารนี่ เราต้องรับประทานเอง จะให้คนอื่นรับประทานแทนเราทำไม่ได้ ถึงเราจะรักคนนั้นเพียงใดก็ต้องให้คนนั้นเขากินเอง เรารักลูกเราอยากจะกินแทนลูก กินไม่ได้ ลูกมันอยากจะโตก็ต้องกินเอง พลังจิตก็เช่นเดียวกัน เราจะให้คนอื่นฝึกให้เรานั้นไม่ได้ เราต้องฝึกเอาเอง ทีนี้เงินคืองานก็หมายความว่า เราอยากได้พลังจิต เราก็ต้องทำงาน ทำงานก็คือเราเดินจงกรม เรานั่งสมาธิ งานที่จะได้พลังจิต งานนิดเดียว นึกพุทโธห้านาทีก็ได้แล้ว ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ทำสมาธิต้องทำเสีย ทำแล้วมันได้กุศลมหาศาล มันเกิดได้พลังจิตขึ้นมา พลังจิตนั้นมันน้อยนิดเดียว แต่มันบรรจุไปด้วยวาสนาบารมี บุญ วาสนา บารมี สามอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นที่พลังจิต ในพลังจิตนั้นมันจะเก็บเอาไว้ทั้งหมด แล้วก็เป็นของที่ไม่ตาย ร่างกายแม้จะแตกสลายไป แต่พลังจิตนี่จะไม่แตกสลายไป จะติดตนตามตัวท่านทั้งหลาย เป็นสิ่งที่ช่วยได้อย่างยิ่ง เพราะเวลาคนจะตายนี่ จิตมันจะต้องออกจากร่าง เวลาจะออกจากร่างนี่ มันจะต้องทุรนทุราย ในความทุรนทุรายนั้นก็เป็นบุญเป็นกุศล เพราะว่าเราได้สร้างพลังจิตขึ้น พลังจิตนั้นจะต้องมาช่วยเราในเวลาที่เราจะดับชีพทำลายขันธ์ เพราะว่าพลังจิตมันอยู่ที่จิต พอเราจะออกไป มันก็ตามเราไป มันก็ส่งให้เป็นบุญ เป็นวาสนา เป็นบารมี ติดตัวเราไปตลอด ด้วยเหตุดังนี้ท่านทั้งหลาย การที่เราได้สร้างความดีต่างๆ นับไปตั้งแต่บุญทานการกุศล สวดมนต์ภาวนา สดับรับฟังพระธรรมเทศนา แต่เบื้องต้นมาจนถึงวันนี้ได้ ก็ให้เป็นกลุ่มนอนนิ่ง เรียกว่า แนบนิ่งอยู่ในจิตใจของเรา ก็ทำให้เรานี้ไปสู่สุคติแน่นอน การให้ทาน รักษาศีล ภาวนา ที่เราทำนี้ จุดมุ่งหมายก็คือความสำเร็จ เมื่อไรเราจะบรรลุความสำเร็จนั้น ความสำเร็จนั้นเป็นทอดๆ เหมือนกันกับเราทำนา เราทำสำเร็จแล้วปีนี้ ต่อไปอีกปีหนึ่ง เราก็ทำสำเร็จอีก ต่อไปอีกปีหนึ่ง เราก็ทำสำเร็จอีก มันก็จะต้องสำเร็จกันไปทุกปี ทุกปี หลายๆปีเข้า ความสำเร็จมันก็นับหลายครั้ง เช่นเดียวกันกับเรานั่งสมาธิ เมื่อเรานั่งไปสำเร็จแล้วชุดนี้ เรานั่งสมาธิต่อไปอีกครั้ง ก็สำเร็จอีกแล้ว เรานั่งต่อไปอีกครั้ง ก็สำเร็จอีกแล้ว เราจำศีลวันพระนี้สำเร็จแล้ว เราจำศีลอีกวันพระหนึ่งก็สำเร็จอีก เราจำศีลอีกครั้งหนึ่งก็สำเร็จอีก เราให้ทานพากันบริจาคสร้างกุฏิสำเร็จไป เราบริจาคทานบวชพระ เอา้า สำเร็จ เราสร้างศาลา เอา้า สำเร็จไปอีกแล้ว เราพากันสร้างพระเจดีย์ มหาเจดีย์ เอา้า สำเร็จไปอีกแล้ว ความสำเร็จแต่ละครั้งละครั้งนั้น ย่อมแสดงออกซึ่งพลังต่างๆ เช่น เราพากันทำนาสำเร็จแล้วปีขาน เราทำนาสำเร็จแล้วปีเถาะ ปีมะโรง ปีมะเสง เราก็ทำงานมาสำเร็จ เมื่อเราสำเร็จมาแต่ละปีนั้น ข้าวก็ได้มา เมื่อข้าวได้มาแล้วก็มาเลี้ยงครอบครัว เมื่อเลี้ยงครอบครัวได้แล้ว ครอบครัวเหล่านั้นก็เจริญขึ้น เมื่อเจริญขึ้นจากธรรมดาจนกระทั่งร่ำรวยขึ้นมา อย่างนี้ก็เรียกว่าสำเร็จขั้นสุดท้าย แม้นว่าเราจะสำเร็จเป็นปีๆมาก็ตาม แต่มันก็ยังมีอีกที่เราจะสำเร็จขั้นสุดท้าย คือรวบรวม เช่น อย่างทำนาสำเร็จนี่เราไถดิน เราหว่าน เราดำข้าว เราเกี่ยวข้าว เรานวดข้าว เราขนข้าวขึ้นยุ้ง อย่างนี้เขาเรียกว่าสำเร็จแต่ละครั้ง เหมือนอย่างกับเรานั่งสมาธิวันนี้ วันพระนี้สำเร็จ วันพระก่อนสำเร็จไปแล้ว วันพระโน่นสำเร็จไปแล้ว ความสำเร็จแต่ละครั้งละครั้งนั้น มันก็เป็นปัจจัยที่จะทำให้เราเกิดสันติสุขภายในจิต ก็จะต้องมีการรวบลัดที่จะมาถึงความสำเร็จขั้นสุดท้ายอีกด้วย อีกทีหนึ่งด้วย เรารักษาศีลหรือเราให้ทาน ที่เรากระทำกันอยู่นี้ จุดมุ่งหมายคืออะไร จุดมุ่งหมายคือ สวรรค์และนิพพาน เป็นสถานที่ที่เราต้องการ ในที่เหล่านั้นจะต้องเกิดจากความสำเร็จ เราสำเร็จในการให้ทาน เราสำเร็จการรักษาศีล เราสำเร็จการภาวนา พระพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์บำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยแสนกัป มาถึงชาตินี้ พระองค์ก็ได้สำเร็จ ความสำเร็จของพระองค์ก็คือ ความตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงความสำเร็จ เราท่านทั้งหลาย ชีวิตหนึ่ง ชีวิตหนึ่งนั้น เราสำเร็จอะไรบ้าง มีอะไรที่เราสำเร็จ เราก็คงจะรู้ในตัวของเราว่า ทำอะไรสำเร็จมา แต่ทางโลกเราทำอะไรสำเร็จมา แต่ทางธรรม เราทำอะไรสำเร็จมา ความสำเร็จในทางโลกนั้น มันก็ดีใจชั่วหนึ่ง มันก็ดีอยู่ เรียกว่าความสำเร็จ แต่ความสำเร็จในทางธรรมนั้น เมื่อใครทำความสำเร็จอันนี้ขึ้นมาได้ ผู้นั้นก็ถือว่าเป็นสำเร็จอมตะ สำเร็จที่ไม่ตาย